ก็ Happy Birthday ครับซีเอ็ดนะครับครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วอยู่คู่กับประเทศไทยกับคนไทยมาโดยตลอดนะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่เก่าแก่มากๆ บริษัทหนึ่งเลยนะครับครบรอบ ห้าสิบ ปีเนี่ยก็อยากจะขออวยพรให้ซีเอ็ดเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทย อยู่คู่กับคนไทยต่อไป สร้างสิ่งดีๆนะครับเป็นที่ที่กระจายความรู้นะครับสิ่งสำคัญสำคัญเทรนด์สำคัญสำคัญความรู้ที่จำเป็นเนี่ยต่อโลกอนาคตเนี่ยให้กับคนไทยต่อไปนะครับ
ตอนที่คุณสุวดีผู้ก่อตั้งนานมีบุ๊คส์ได้เริ่มบริษัทนานมีบุ๊คส์ใหม่ๆ มีไอเดียที่จะทำหนังสือเล่มเล็กๆ ชื่อว่า Go Genius Mini นะคะ ที่จะเป็นจุดประกายให้เด็กๆเนี่ยสนใจที่จะมาอ่านหนังสือ ตอนนั้นก็พัฒนาออกมาหลายเล่มมาก ไม่ว่าจะเป็นคำขันความรู้รอบตัว แต่ตอนนั้นไม่มีใครช่วยขายเลยค่ะ มีแค่ ซีเอ็ด ที่เดียวที่แนะนำว่าถ้าคุณทำหนังสือเล่มเล็กๆแบบนี้ ควรจะมีชั้นแบบนี้ แล้วก็ให้โอกาสพวกเราวางชั้น Go Genius Mini ไว้ที่ ซีเอ็ด ทุกสาขา เพราะว่า ซีเอ็ด มีอุดมการณ์เชื่อว่าหนังสือจะช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมไทยได้ ก็เลยสนับสนุนนานมีบุ๊กตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ Happy Birthday ซีเอ็ด ครบรอบ ห้าสิบ ปี ไม่อยากเชื่อเลยเวลาผ่านไปเร็ว ขอให้อยู่กับสังคมไทย และก็ช่วยส่งเสริมการอ่านให้กับสังคมไทยตลอดไปนานๆเลยค่ะ
สวัสดีครับผมผมฟอร์ดอรัญนะครับก็ซีเอ็ดครบรอบ ห้าสิบ ปี ผมก็ขอให้ซีเอ็ดอยู่กับฮู้กับคนไทยไปนานๆแล้วก็มีนักอ่านเพิ่มขึ้นขอให้แบบส่งต่อการอ่านแล้วก็ส่งต่อความรู้กันให้กับคนไทยไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะสำหรับ ห้าสิบ ปี ซีเอ็ด นะคะ ก็ขอให้ ซีเอ็ด เติบโตยิ่งๆขึ้นค่ะ ทั้งในยอดการขายหรือว่ายอดหนังสือนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้ได้มาให้ลายเซ็นในวันนี้ค่ะ